ขอถวายพระพรยังมีอีก ภิกษุผู้มุ่งจะสำเร็จพระอรหันต์ควรถือเอาองค์เจ็ดแห่งสีหะ องค์สามแห่งนกจักรวาก คือนกจักรพราก องค์สองแห่งนกเงือก องค์หนึ่งแห่งนกกระจอก องค์สองแห่งนกเขา องค์สองแห่งสัตว์มีตีนร้อย คือตะขาบ องค์สองแห่งค้างคาว องค์หนึ่งแห่งปลิง องค์สามแห่งงู องค์หนึ่งแห่งงูเหลือม ข้าแต่พระนาคเสน องค์เจ็ดแห่งสีหะได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาสีหะย่อมมีกายขาวบริสุทธิ์ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรให้มีจิตขาวบริสุทธิ์ ปราศจากความรำคาญฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งราชสีห์ ธรรมดาราชสีห์ย่อมเที่ยวไปด้วยเท้าทั้งสี่ มีการเที่ยวไปงดงามฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเที่ยวไปด้วยอิทธิบาทสี่ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งราชสีห์ ธรรมดาราชสีห์ย่อมมีไกรสร คือสร้อยสีสวยงามยิ่งฉันใด พระโยคาวจรก็ควรมีไกรสร คือศีลอันสวยงามยิ่งฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งราชสีห์ ธรรมดาราชสีห์ถึงจะตายก็ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อใครฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่ควรอ่อนน้อมต่อใคร เพราะเห็นแก่ปัจจัยสี่ถึงจะสิ้นชีวิตก็ตาม อันนี้เป็นองค์ที่สี่แห่งราชสีห์ ธรรมดาราชสีห์ย่อมเที่ยวหาอาหารไปตามลำดับ ได้อาหารในที่ใด ก็กินให้อิ่มในที่นั้น ไม่เลือกกินเฉพาะเนื้อที่ดีๆฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับตระกูล ไม่ควรเลือกตระกูลและอาหารฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่ห้าแห่งราชสีห์ ธรรมดาราชสีห์ย่อมไม่สะสมอาหาร กินคราวหนึ่งแล้วไม่เก็บไว้กินอีกฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่ควรสะสมอาหารฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หกแห่งราชสีห์ ธรรมดาราชสีห์เวลาหาอาหารไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ร้อน ได้แล้วก็ไม่ติดอยู่ฉันใด พระโยคาวจรเวลาหาอาหารไม่ได้ก็ไม่ควรทุกข์ร้อน เวลาได้ก็ไม่ควรติดใจในรสอาหาร ควรฉันด้วยการพิจารณาเพื่อจะออกจากโลก อันนี้เป็นองค์ที่เจ็ดแห่งราชสีห์ ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในคัมภีร์สังยุตตนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระกัสสปะนี้ย่อมยินดีด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้ สรรเสริญความยินดีในบิณฑบาตตามมีตามได้ ไม่แสวงหาบิณฑบาตในทางไม่ชอบ เมื่อไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ร้อน เวลาได้ก็ไม่ติดในรสอาหาร รู้จักพิจารณาโทษแห่งอาหาร ดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสน องค์สามแห่งนกจักรพรากได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดานกจักรพรากย่อมไม่ทิ้งแม่นกจนตลอดชีวิตฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่ควรทิ้งโยนิโสมนสิการจนตลอดชีวิตฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งนกจักรพราก ธรรมดานกจักรพรากย่อมกินหอยสาหร่ายจอกแหนเป็นอาหารด้วยความยินดี จึงไม่เสื่อมจากกำลังและสีกายด้วยความยินดีนั้นฉันใด พระโยคาวจรก็ควรยินดีตามมีตามได้ฉันนั้น เพราะผู้ยินดีตามมีตามได้ย่อมไม่เสื่อมจากศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ และกุศลธรรมทั้งปวง อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งนกจากกระพราก ธรรมดานกจากกระพรากย่อมไม่เบียดเบียนสัตว์ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรทิ้งไม้ค้อน ศัสตรา ควรมียางอาย มีใจอ่อน นึกสงเคราะห์สัตว์ทั้งปวงด้วยเมตตาฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งนกจากกระพราก ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในจักวากชาดกว่า ผู้ใดไม่ฆ่าเอง ไม่ให้ผู้อื่นฆ่า ไม่ชนะเอง ไม่ให้ผู้อื่นชนะ ผู้นั้นชื่อว่ามีเมตตาในสัตว์ทั้งปวง เวรย่อมไม่มีแก่ผู้นั้นด้วยเหตุใดๆ ดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสน องค์สองแห่งนางนกเงือกได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดานางนกเงือกย่อมให้พ่อนกอยู่เลี้ยงลูกในโพรงด้วยความหึงฉันใด พระโยคาวจรเมื่อกิเลสเกิดขึ้นในใจของตน ก็ควรเอาใจของตนใส่ลงในโพรงคือการสำรวมโดยชอบ เพื่อความกั้นกลางกิเลส แล้วอบรมกายคตาสติไว้ด้วยมโนทวาร อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งนางนกเงือก ธรรมดานางนกเงือกเวลากลางวันไปเที่ยวหากินในป่า พอถึงเวลาเย็นก็บินไปหาเพื่อนฝูงเพื่อรักษาตัวฉันใด พระโยคาวจรก็ควรหาที่สงัดโดยลำพังผู้เดียว เพื่อให้หลุดพ้นจากสังโยชน์ เพื่อได้ความยินดีในความสงัดนั้น ก็ควรไปอยู่กับหมู่สงฆ์เพื่อป้องกันภัย คือความว่ากล่าวติเตียนฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งนางนกเงือก ข้อนี้สมกับคำที่ท้าวสหัมบดีพรหมได้กล่าวขึ้นในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าว่า พระภิกษุควรอยู่ในที่นั่งที่นอนอันสงัด เพื่อปลดเปลื้องจากสังโยชน์ ถ้าไม่ได้ความยินดีในที่สงัดนั้น ก็ควรไปอยู่ในหมู่สงฆ์ ควรมีสติรักษาตนให้ดี ข้าแต่พระนาคเสน องค์หนึ่งแห่งนกกระจอกได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดานกกระจอกย่อมอาศัยอยู่ตามเรือนคน แต่ไม่เพ่งอยากได้ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งของคน มีใจเป็นกลางเฉยอยู่ มากไปด้วยความจำฉันใด พระโยคาวจรเข้าไปถึงตระกูลอื่นแล้วก็ไม่ควรถือเอานิมิตในเตียง ตั่ง ที่นั่ง ที่นอน เครื่องประดับประดา เครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้ เครื่องกิน ภาชนะใช้สอยต่างๆของสตรีหรือบุรุษในตระกูลนั้น ควรมีใจเป็นกลาง ควรใส่ใจไว้แต่ในสมณสัญญาฉันนั้น อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งนกกระจอก ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในจุลนารทชาดกว่า ภิกษุเข้าไปสู่ตระกูลอื่นแล้ว ควรขบฉันข้าวน้ำตามที่เขานำมาถวาย แต่ไม่ควรหลงไหลไปในรูปต่างๆ ข้าแต่พระนาคเสน องค์สองแห่งนกเขาได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดานกเขาย่อมเป็นศัตรูกันกับกา พอถึงเวลากลางคืนก็ไปตีฝูงกา ฆ่าตายเป็นอันมากฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นข้าศึกกับอวิชชา ควรนั่งอยู่ในที่สงัดแต่ผู้เดียว ควรตัดอวิชชาทิ้งเสียพร้อมทั้งรากฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งนกเขา ธรรมดานกเขาย่อมซ่อนตัวอยู่ดีฉันใด พระโยคาวจรก็ควรซ่อนตัวไว้ดีด้วยการยินดีในที่สงัดฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งนกเขา ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในคัมภีร์สังยุตตนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอควรอยู่ในที่สงัด เพราะผู้อยู่ในที่สงัด ผู้ยินดีในที่สงัด ย่อมพิจารณาเห็นทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสน องค์หนึ่งแห่งตะขาบได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาตะขาบย่อมร้องบอกความปลอดภัยและความมีภัยแก่ผู้อื่นฉันใด พระโยคาวจรก็ควรแสดงธรรมบอกนรก สวรรค์ นิพพานแก่ผู้อื่นฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งตะขาบ ข้อนี้สมกับคำของพระปิณโฑลภารทวาชะเถระเจ้าว่า พระโยคาวจรควรแสดงสิ่งที่น่าสะดุ้งกลัวในนรก และความสุขอันไพบูลย์ในนิพพานให้ผู้อื่นฟัง ข้าแต่พระนาคเสน องค์สองแห่งค้างคาวได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาค้างคาวเมื่อบินเข้าไปในเรือนแล้ว บินวนไปวนมาแล้วก็บินออกไป ไม่กังวลอยู่ในเรือนนั้นฉันใด พระโยคาวจรเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน เที่ยวไปตามลำดับแล้ว ได้หรือไม่ได้ก็ตาม ก็ควรกลับออกไปโดยเร็วพลันฉันนั้น ไม่ควรกังวลอยู่ในบ้าน อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งค้างคาว ธรรมดาค้างคาวเมื่ออาศัยอยู่ในเรือนคน ก็ไม่ทำความเสียหายให้แก่คนฉันใด พระโยคาวจรเข้าไปถึงตระกูลแล้วก็ไม่ควรทำความเดือดร้อนเสียใจให้คนทั้งหลายด้วยการขอสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือด้วยการทำไม่ดีทางกายหรือด้วยการพูดมากเกินไป หรือด้วยการทำตนให้เป็นผู้มีสุขทุกข์กับคนในตระกูลนั้น ไม่ควรทำให้เสียบุญกุศลของเขาควรทำแต่ความเจริญให้เขาฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งค้างคาว ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในลักษณะสังยุตคัมภีร์ทีฆนิกายว่า ภิกษุไม่ควรทำให้ชาวบ้านเสื่อมศรัทธาศีลสุตะพุทธิจาคะธรรมะทรัพย์สมบัติไร่นาเรือกสวนบุตรภรรยาสัตว์สี่เท้าญาติมิตรพวกพ้องกำลังผิวพรรณความสุขสบายแต่อย่างใด พระโยคาวจรย่อมมุ่งแต่ความมั่งคั่งให้แก่ชาวบ้านดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสนองค์หนึ่งแห่งปลิงได้แก่สิ่งใด ขอถวายพระพร ธรรมดาปลิงเกาะในที่ใดก็ตามต้องเกาะให้แน่นในที่นั้นแล้วจึงดูดเลือดฉันใด พระโยคาวจรมีจิตเกาะในอารมณ์ควรเกาะอารมณ์นั้นให้แน่นด้วยสีสันฐานทิศโอกาสกำหนดเพศนิมิตแล้วดื่มวิมุตติรสอันบริสุทธิ์ด้วยอารมณ์นั้น อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งปลิง ข้อนี้สมกับคำของพระอนุรุทธะเถระเจ้าว่า พระภิกษุควรมีจิตบริสุทธิ์ตั้งอยู่ในอารมณ์แล้วควรดื่มวิมุตติรสอันบริสุทธิ์ด้วยจิตนั้น ข้าแต่พระนาคเสนองค์สามแห่งงูได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดางูย่อมไปด้วยอกฉันใด พระโยคาวจรก็ควรไปด้วยปัญญาฉันนั้น เพราะจิตของพระโยคาวจรผู้ไปด้วยปัญญาย่อมเที่ยวไปในธรรมที่ควรรู้ย่อมละเว้นสิ่งที่ไม่ควรกำหนดจดจำอบรมไว้แต่สิ่งที่ควรกำหนดจดจำฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งงู ธรรมดางูเมื่อเที่ยวไปย่อมหลีกเว้นยาแก้พิษของตนฉันใด พระโยคาวจรก็ควรหลีกเว้นทุจริตฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งงู ธรรมดางูเมื่อพบเห็นมนุษย์แล้วย่อมทุกโศกฉันใด พระโยคาวจรเมื่อนึกถึงวิตกที่ไม่ดีแล้วก็ควรทุกโศกเสียใจว่า วันของเราได้ล่วงไปด้วยความประมาทเสียแล้ว วันที่ล่วงไปแล้วนั้นเราไม่อาจได้คืนมาอีก อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งงู ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในกินนรชาดกว่า ดูก่อนนายพรานเราพลัดกันเพียงคืนเดียวก็นึกเสียใจไม่รู้จักหายนึกเสียใจว่าคืนที่เราพลัดกันนั้นเราไม่ได้คืนมาอีกดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสนองค์หนึ่งแห่งงูเหลือมได้แก่สิ่งใด ขอถวายพระพร ธรรมดางูเหลือมย่อมมีร่างกายใหญ่มีท้องพร่องอยู่หลายวันไม่ได้อาหารพอเต็มท้องได้พอยังร่างกายให้เป็นไปได้เท่านั้นฉันใด พระโยคาวจรผู้เที่ยวไปบิณฑบาตก็มุ่งอาหารที่ผู้อื่นให้งดเว้นจากการถือเอาด้วยตนเองได้อาหารพอเต็มท้องได้ยากแต่ผู้อยู่ในอำนาจเหตุผลถึงได้ฉันอาหารยังไม่อิ่มต้องมีอีกสี่หรือห้าคำจึงจักอิ่มก็ควรเติมน้ำลงไปให้เต็ม อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งงูเหลือม ข้อนี้สมกับคำของพระสารีบุตรเถระเจ้าว่า ภิกษุผู้ฉันอาหารทั้งสดและแห้งก็ไม่ควรฉันให้อิ่มนักควรให้มีท้องพร่องรู้จักประมาณในอาหารควรมีสติละเว้นไม่ควรฉันอาหารให้อิ่มเกินไป เมื่อรู้ว่ายังอีกสี่ถึงห้าคำก็จักอิ่มก็ควรหยุดดื่มน้ำเสียเพราะเท่านี้ก็พออยู่สบายสำหรับภิกษุผู้กระทำความเพียร ดังนี้ ขอถวายพระพรยังมีอีกภิกษุผู้มุ่งจะสำเร็จพระอรหันต์ควรถือเอาองค์หนึ่งแห่งแมลงมุม องค์หนึ่งแห่งเด็กอ่อนองค์หนึ่งแห่งเต่าเหลืององค์ห้าแห่งป่าองค์สามแห่งต้นไม้ องค์ห้าแห่งเมฆ องค์สามแห่งแก้วมณี องค์สี่แห่งนายพราน องค์สองแห่งพรานเบ็ด องค์สองแห่งช่างไม้ ข้าแต่พระนาคเสนองค์หนึ่งแห่งแมลงมุมได้แก่อะไร ขอถวายพระพรธรรมดาแมลงมุมชักใยขวางทางไว้แล้วก็จ้องดูอยู่ถ้านอนหรือแมลงมาติดใยของตนก็จับกินเสียฉันใด พระโยคาวจรก็ควรชักใยคือสติปัฏฐานขึงไว้ที่ทวารทั้งหกถ้ามีแมลงคือกิเลสมาติดก็ควรฆ่าเสียฉันนั้น อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งแมลงมุม ข้อนี้สมกับคำของพระอนุรุทธะเถระเจ้าว่า เพดานที่กั้นทวารทั้งหกอยู่คือสติปัฏฐานอันประเสริฐ เวลากิเลสมาติดที่เพดานคือสติปัฏฐานนั้นพระภิกษุก็ควรฆ่าเสียดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสนองค์หนึ่งแห่งทารกที่ยังกินนมอยู่ได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาทารกที่ยังกินนมอยู่ย่อมขวนขวายในประโยชน์ของตนเวลาอยากกินนมก็ร้องไห้ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรขวนขวายในประโยชน์ของตนฉันนั้น คือควรขวนขวายในธรรมอันชอบใจตนควรขวนขวายในการเล่าเรียนไต่ถามการประกอบความสงัดการอยู่ในสำนักครูการคบกัลยาณมิตรอันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งทารก ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในทีฆนิกายปรินิพพานสูตรว่า ดูก่อนอานนท์พวกเธอจงประกอบในประโยชน์ของตนอย่าได้ประมาทในประโยชน์ของตน ดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสนองค์หนึ่งแห่งเต่าเหลืองได้แก่สิ่งใด ขอถวายพระพรธรรมดาเต่าเหลืองย่อมเว้นน้ำเพราะกลัวน้ำเมื่อเว้นน้ำก็มีอายุยืนฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเห็นภัยในความประมาทเห็นคุณวิเศษในความไม่ประมาทจึงจักไม่เสื่อมจากคุณวิเศษจักได้เข้าใกล้นิพพาน อันนี้เป็นองค์หนึ่งแห่งเต่าเหลือง ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในพระธรรมบทว่า ภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาทผู้เห็นภัยในความประมาทย่อมไม่เสื่อมย่อมได้อยู่ใกล้นิพพาน ข้าแต่พระนาคเสนองค์ห้าแห่งป่าได้แก่สิ่งใด ขอถวายพระพร ธรรมดาป่าย่อมปิดบังคนที่ไม่สะอาดไว้ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรปิดความหลงผิดของผู้อื่นไว้ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งป่า ธรรมดาป่าย่อมเป็นที่เงียบสงัดฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นผู้ว่างเปล่าจากกิเลสทั้งปวงฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งป่า ธรรมดาป่าย่อมเป็นที่เงียบสงัดฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเงียบสงัดจากสิ่งที่เป็นบาปอกุศลฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งป่า ธรรมดาป่าย่อมเป็นที่บริสุทธิ์ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นผู้บริสุทธิ์ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สี่แห่งป่า ธรรมดาป่าย่อมเป็นที่อาศัยอยู่ของอริยชนทั้งหลายฉันใด พระโยคาวจรก็ควรคบอริยชนฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่ห้าแห่งป่า ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในคัมภีร์สังยุตตนิกายว่า บุคคลควรอยู่ร่วมกับอริยะผู้สงัดผู้มีใจตั้งมั่นผู้รู้แจ้งผู้มีความเพียรแรงกล้าเป็นนิจ ข้าแต่พระนาคเสน องค์สามแห่งต้นไม้ได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาต้นไม้ย่อมทรงไว้ซึ่งดอกและผลฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งดอกคือวิมุตติ ผลคือสมณคุณ อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งต้นไม้ ธรรมดาต้นไม้ย่อมให้ร่มเงาแก่ผู้เข้าไปพักอาศัยฉันใด พระโยคาวจรก็ควรต้อนรับผู้ที่เข้ามาหาตนด้วยอามิตรหรือธรรมฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งต้นไม้ ธรรมดาต้นไม้ย่อมไม่ทำเงาของตนให้แปลกกันย่อมแผ่ไปให้เสมอกันฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่ควรทำให้แปลกกันในสัตว์ทั้งปวงฉันนั้น คือควรแผ่เมตตาไปให้เสมอกันทั้งในผู้เป็นโจรเป็นผู้จะฆ่าตนเป็นข้าศึกของตนและในตนเอง อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งต้นไม้ ข้อนี้สมกับคำของพระสารีบุตรเถระเจ้าว่า พระมุนีคือพระพุทธเจ้าย่อมเป็นผู้มีพระหฤทัยเสมอกันแก่สัตว์ทั้งปวง เช่นพระเทวทัตโจรองคุลิมานและพระราหุลเป็นตัวอย่าง ข้าแต่พระนาคเสน องค์ห้าแห่งเมฆได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาเมฆย่อมระงับเสียซึ่งละอองเหงื่อใครซึ่งเกิดแล้วฉันใด พระโยคาวจรก็ควรระงับเหงื่อใครคือกิเลสฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งเมฆ ธรรมดาเมฆคือฝนที่ตกลงมา ย่อมดับความร้อนในแผ่นดินฉันใด พระโยคาวจรก็ควรดับทุกข์ร้อนของโลกด้วยเมตตาภาวนาฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งเมฆ ธรรมดาเมฆย่อมทำให้พืชทั้งปวงงอกขึ้นฉันใด พระโยคาวจรก็ควรทำให้พืชคือศรัทธาของบุคคลทั้งหลายให้งอกขึ้นฉันนั้น ควรปลูกพืชคือศรัทธานั้นไว้ในสมบัติทั้งสามคือมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติอันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งเมฆ ธรรมดาเมฆย่อมตั้งขึ้นตามฤดูฝนแล้วเป็นฝนตกลงมาทำให้หญ้าต้นไม้เครือไม้พุ่มไม้ต้นยาป่าไม้เกิดขึ้นในพื้นธรณีฉันใด พระโยคาวจรก็ควรทำให้โยนิโสมนสิการเกิดขึ้นแล้วทำให้สมณธรรมและกุศลธรรมทั้งปวงเกิดขึ้นฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สี่แห่งเมฆ ธรรมดาเมฆคือก้อนน้ำเมื่อตกลงมาก็ทำให้แม่น้ำหนองสะซอกห้วยระแหงบึงบ่อเป็นต้นให้เต็มไปด้วยน้ำฉันใด พระโยคาวจรเมื่อเมฆคืออธิคมตกลงมาด้วยอาคมปริยัติแล้วควรทำใจของบุคคลทั้งหลายผู้มุ่งต่ออธิคมให้เต็มบริบูรณ์ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่ห้าแห่งเมฆ ข้อนี้สมกับคำของพระสารีบุตรเถระเจ้าที่ว่า พระมหามุนีทรงเล็งเห็นผู้ที่ควรจะให้รู้อยู่ในที่ไกลตั้งแสนโยชน์ก็ตามก็เสด็จไปโปรดให้รู้ทันที ข้าแต่พระนาคเสนองค์สามแห่งแก้วมณีได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาแก้วมณีย่อมเป็นของบริสุทธิ์แท้ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรเป็นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์แท้ฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งแก้วมณี ธรรมดาแก้วมณีย่อมไม่มีสิ่งใดเจือปนอยู่ข้างในฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่ควรปะปนอยู่ด้วยสหายที่เป็นบาปฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งแก้วมณี ธรรมดาแก้วมณีย่อมประกอบกับแก้วที่เกิดเองฉันใด พระโยคาวจรก็ควรประกอบกับแก้วมณีคือพระอริยะฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งแก้วมณี ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในสุตตนิบาตว่า ผู้บริสุทธิ์เมื่ออยู่กับผู้บริสุทธิ์ผู้มีสติอยู่กับผู้มีสติก็จะมีปัญญาทำให้สิ้นทุกข์ ข้าแต่พระนาคเสน องค์สี่แห่งนายพรานได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาในพรานย่อมหลับน้อยฉันใด พระโยคาวจรก็ควรหลับน้อยฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งนายพราน ธรรมดาในพรานย่อมผูกใจไว้ในหมู่เนื้อฉันใด พระโยคาวจรก็ควรผูกใจไว้ในอารมณ์อันจักให้ได้คุณวิเศษที่ตนได้แล้วฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งนายพราน ธรรมดาในพรานย่อมรู้จักเวลากระทำของตนฉันใด พระโยคาวจรก็ควรรู้จักเวลาฉันนั้น คือควรรู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาเข้าสู่ที่สงัด เวลานี้เป็นเวลาออกจากที่สงัด อันนี้เป็นองค์ที่สามแห่งนายพราน ธรรมดาในพรานพอแลเห็นเนื้อก็เกิดความร่าเริงว่าเราจักได้เนื้อตัวนี้ฉันใด พระโยคาวจรพอได้ความยินดีในอารมณ์ก็ควรเกิดความร่าเริงใจว่าเราจักได้คุณวิเศษยิ่งขึ้นไปฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สี่แห่งนายพราน ข้อนี้สมกับคำพระโมคคราเถระเจ้าว่า ภิกษุผู้มีความเพียรได้ความยินดีในอารมณ์แล้วควรทำให้เกิดความร่าเริงยิ่งขึ้นไปว่าเราจะได้ทำอันยิ่ง ข้าแต่พระนาคเสนองค์สองแห่งพรานเบ็ดได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาพรานเบ็ดย่อมดึงปลาขึ้นมาให้ได้ด้วยเหยื่อฉันใด พระโยคาวจรก็ควรดึงผลสมณะอันยิ่งขึ้นมาให้ได้ด้วยญาณฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งพรานเบ็ด ธรรมดาพรานเบ็ดสละสัตว์ที่เป็นเหยื่อเพียงเล็กน้อยก็ได้ปลามากฉันใด พระโยคาวจรก็ควรสละเหยื่ออันเล็กน้อยคืออามิตรในโลกฉันนั้น เพราะพระโยคาวจรสละโลกามิตรเพียงเล็กน้อยแล้วก็ได้สมณคุณอันไพบูลย์ อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งพรานเบ็ด ข้อนี้สมกับคำของพระราหุลเถระเจ้าว่า พระภิกษุสละโลกามิตรแล้วย่อมได้อนิมิตตวิโมกข์สุญญวิโมกข์อปนิหิตตวิโมกข์และผลสี่อภิญญาหกดังนี้ ข้าแต่พระนาคเสนองค์สองแห่งช่างไม้ได้แก่อะไร ขอถวายพระพร ธรรมดาช่างไม้ดีดบรรทัดแล้วจึงถากไม้ฉันใด พระโยคาวจรก็ควรดีดบรรทัดลงในพระชินะศาสนา แล้วยืนอยู่ที่ศีลปฐพีจับเอามีดคือปัญญาด้วยมือคือศรัทธาแล้วถากกิเลสฉันนั้น อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแห่งช่างไม้ ธรรมดาช่างไม้ถากเปลือกกระพี้ออกทิ้งถือเอาแต่แก่นฉันใด พระโยคาวจรก็ควรถากซึ่งลัทธิต่างๆเช่นสัสสตทิฏฐิอุเฉททิฏฐิเป็นต้นแล้วถือเอาแต่แก่นคือความเป็นเองแห่งสังขารทั้งหลายว่าไม่มีอะไรเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีแต่ของว่างเปล่าของอนิจจังทั้งนั้น อันนี้เป็นองค์ที่สองแห่งช่างไม้ ข้อนี้สมกับพระพุทธพจน์ในสุตตนิบาตว่า ท่านทั้งหลายควรปัดเป่าเสียซึ่งความมืดควรกวาดเสียซึ่งหยากเยื่อเชื้อฝอยควรทิ้งเสียซึ่งผู้ไม่ใช่สมณะ แต่ถือตัวว่าเป็นสมณะ ควรทิ้งเสียซึ่งผู้มีนิสัยลามกมีอาจาระโคจรลามกควรเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่กับผู้บริสุทธิ์ควรเป็นผู้มีสติอยู่กับผู้มีสติ